สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH อ่านี่ก็ Blade Soul นะ วันนี้มีอัปเดตใหม่เข้ามานะครับ ก็เยอะหลายเรื่องเลย แต่เดี๋ยวเอานี่ก่อนละกันอ่าโซบูสโซบูสโซพาร์ทชุดใหม่เข้ามาแล้วนะครับ ตามตามที่ทราบกันว่าเดี๋ยวมันจะมาอ่าของเก่าจบไป เดี๋ยวก็เดี๋ยวของใหม่ก็จะมาเรื่อยๆ ดังนั้นไอ้ภารกิจประจำวันสัปดาห์แล้วก็หลายๆอย่างเราก็ต้องไล่กันเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวผมพาดูโซบูสก่อน โซบูสนี่น่าสนใจมากเลยนะ เพราะว่าเนี่ยดูเขาแจกโซบูสระดับหนึ่ง <laughs> คือ login มาได้เลย มีอะไรบ้าง อาวุธซอนพุงนะครับ ซอนพุง ซอนพุงก็คือขั้นเกือบสุดแล้ว แต่ก่อนก่อนหน้านี้เขาแจกซาฮวาหกใช่ไหม เชื่อเชื่อว่าน่าจะยัง ผมว่าน่าจะยังยังไม่ทันได้ทำซอนพุงอ่ะอ่ะเขาแจกซอนพุงมาแล้วนะครับ ดังนั้นไอซาฮวาหกที่คุณมีเนี่ยทำเป็นเจ็ดอะไรมาแล้วเนี่ย ได้เปลี่ยนนะ เป็นซอนพุงไปเลย แล้วก็ประดับนะครับ ประดับเนี่ยเขาเขาแจกเป็นซอนพุงยกเซตเลยนะ เนี่ย แล้วไม่ได้ให้กระจอกกระจอกนะ ให้ขั้นสิบ ก็คืออ่าถ้าคุณยังไม่มีประประดับของท่าเรือเทวโลกกับไอ้ดันดันเจียนหุ่นใหม่อ่ะอ่าที่มันจะเป็นหกชิ้นล่าสุดเนี่ย ใส่ซอนพุงสิบนะครับ ไม่น่าเกลียดของดีเลย ของดีดีมากๆ ใช้ไปก่อน ใช้ไปเพื่อรอฟาร์มไอ้พวกนี้ได้เมื่อไหร่ คุณก็คุณก็ค่อยเปลี่ยนนะครับ เนี่ยได้เลยถูกมาครบเซต ทีนี้พอพอมาดูระดับสองอ่ะมาดูระดับสองแจกจิตวิญญาณ สัตว์คริสตัลสัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วก็ผลึกพยัคฆ์มารผมบอกแล้วว่าชุดเนี้ยในมันเป็นระดับใช้งานนะครับ ระดับใช้งานก็คือไม่กระจอกอ่ะเนี่ยแล้วดูนี่ดูผลึกพยัคฆ์มารที่เขาแจกขั้นห้าสูงกว่าที่ผมใช้อยู่นะครับ ตอนนี้ผมใช้ผลึกมังกรเทพประกายคามพลังชีวิต สองหมื่นแปดพัน อีตัวใหม่เนี่ย สามหมื่นหกพัน ดีกว่าเดิมอีกเนี่ยแล้วก็พอมาขั้นสามโซชิลซอนพุงซอนพุงก็คือที่ผมใช้อยู่บางชิ้นนะครับ บางชิ้นซอนพุง ตอนนี้ผมเปลี่ยนไปทึกวอนบางชิ้นละอ่าก็คือเกือบดีสุดอะอืมมาถึงตรงนี้แจกนะครับอัญมณีอัญมณีเราใส่ได้แปดเม็ดเนี่ยสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแจกแปดเม็ดเลย ขั้นสองไม่น่าเกลียดครับ ใช้ดี ส่วนตัวนี้เคล็ดลับก็จะเป็นพวกไอ้ที่เราเอามาใส่แต้มพวกนี้นะครับ เนี่ยแล้วก็ก็โอเคอ่ะเพราะเพราะโซโซบูทนี่เป็นของฟรีนะโซบูทโซบูทของฟรี ดังนั้นใครที่เพิ่งมาเล่นตอน patch ที่แล้วหรือว่าเพิ่งมาเล่นได้ไม่นาน ผมว่าได้เวลาอัปเกรดของหรือว่าถ้าใครที่เพิ่งจะเข้ามาตอนนี้เลย นะครับก็ต้อนรับไอ้โซกันเนอร์สายสามด้วย ก็ได้ก็ก็มาได้เลย ต่อไปโซพาร์ทโซพาร์ทต่อนะเอาโซบูโซพาร์ทรวมกันเลย โซ โซพาร์ทสำหรับโซพาร์ทผมมองว่าผมเช็คเช็คของแล้วก็ไม่ไม่ได้แตกต่างมากนักจากรอบที่แล้วนะครับก็คือมันจะเป็นพวกของใช้งานของรางวัลหลักก็ ชุดนะครับชุดสวยๆ กล่องหิน skill อ่ากล่องหิน skill ก็คือตัว พวกนี้นะพวกกล่องหิน skill พวกนี้แต่ว่าให้ให้ระดับสีส้มนะก็คือดีครับดีแล้วก็พวกนี้ อันนี้ก็คือเอาไว้ตีบวกของ ชุดขึ้นสวรรค์นะครับเซตขึ้นสวรรค์ หินเปโลขั้นสูงนี่แล้วก็ยันเจิดจ้านะครับ แปดสิบสองใบก็ อี พี แปดร้อยยี่สิบล้าน ตัวนี้ ผมมองว่าอ่ะแล้วแต่นะครับใครจะเติมไม่เติมก็ได้เพราะปกติ วี พี ก็เติมนะตอนนี้ก็มี level up pass มาแต่แนะนำแนะนำแนะนำว่า แนะนำว่าเล่นไปก่อนนะครับเก็บเก็บเลเวลแบบโดยตรงไปก่อน เพราะว่ามันมีให้เก็บเยอะมากทีนี้พอเหลือ พอเหลือก็ ค่อย เติมเติมว่าจะเอาขั้นไหนก็ค่อยว่าอีกทีนึงแต่ว่า quest ใหม่ๆมีแปลกๆนะไหม มีออนไลน์ต่อเนื่องนะครับเนี่ย ถ้าครบร้อยนาทีเมื่อไหร่ก็ได้เลยซึ่งถ้าอันนี้เป็น ขั้นที่หนึ่งออนไลน์ต่อเนื่องเนี่ยผมคิดว่า อนาคตนะอนาคตน่าจะ เดี๋ยวมีขั้นสองขั้นสามอาจจะออนไลน์ต่อเนื่องสองร้อยนาทีแต่ว่ามันสะสมดังนั้นถ้าคุณเล่นเป็นประจำเนี่ยไอ้พวกเนี้ยของของฟรี login ออนไลน์ต่อเนื่องพวกเนี้ยของฟรีอร่อยๆเก็บ อี พี สบายๆนะครับ อืม อ่ะงั้นก็ประมาณนี้นะสำหรับโซบูโซพาร์ทก็เป็นหนึ่งในระบบที่เพิ่มเข้ามาตั้งแต่ตั้งแต่ patch ที่แล้วนะก็ยาวมาก็ ก็เราก็ได้สัมผัสไอ้สิ่งนี้มาจะสองเดือนละประมาณสองเดือนแล้วล่ะ เหมาะมากนะครับสำหรับคนที่กลับมาเล่นใหม่หรือว่า เพิ่งคิดจะเริ่มใหม่นะครับ กับเกม Blade and Soul ซึ่งตอนนี้เปิดให้บริการมาแล้วห้าปีนะ โอเคฝากตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับงั้นก็ ขอบคุณครับที่ติดตามชมกันหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ